ดังนั้นความเลว100 ปีโยมไม่ต้องกังวล เดินหน้าทำความดีอย่างเดียว มรรคแปดแก้ได้ เคลียร์ได้ทุกเรื่องเลย สุดยอดไหม คำพุทธเจ้าเนี่ยอนุสาสนีปาฏิหาริย์จริงๆนะเดินหน้าไปเลยไม่ต้องกังวลเรื่องข้างหลัง เจริญกายคตาสติรู้ลมหายใจเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆจิตมันเคลื่อนออกไปรีบทิ้งรีบละอยู่กับลมเข้าไว้ แค่นั้นเองง่าย วันวันหนึ่งเนี่ยให้ทำกี่เวลา3 เวลา พระเจ้าบอกให้เธอเจริญกายคตาสติเนี่ยทำสมาธิเช้ากลางวันเย็น ดังนั้นทุกครั้งที่โยมกินข้าวง่ายๆกันลืมรู้ลมหายใจสักนิดหนึ่ง ต้องทำนานไหม ไม่นานขอหน่อยเดียว หน่อยเดียวขนาดไหนลองประมูลสิ ลัดนิ้วมือ เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้โอ้โหน้อยมากเลย2 วินาทีได้มั้งเนี่ย ใช่ไหม พระศาสดาจึงให้เราระวังรักษาอารมณ์เราเองไง ไม่ต้องไปรักษาอารมณ์คนอื่น รักษาอารมณ์ตัวเองอย่าโกรธอย่าพยาบาทอย่าอาฆาต อย่าเครียดแค้นชิงชัง อย่าตระหนี่โอ้อวดมีมารยายกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน นี่เป็นอุปกิเลสในจิตทั้งนั้นนะให้ใช้สันเลขธรรม เห็นใครพูดคำหยาบยุยงให้เขาแตกกันนะโกหกเพ้อเจ้อนี่ พระองค์บอกว่าเราอย่าไปทำไม่ต้องบอกเตือนเขาก็ได้ ใช้สันเลขธรรมคือเตือนตัวเอง รักษาตัวเอง เมื่อรักษาตัวเองจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะ เพราะผู้อื่นก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา ไม่งั้นถ้าเราไม่รักษาอารมณ์เราเราจะโกรธ และเราจะตอบโต้เขา นะ เพราะเราจะ ไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคืองใจความไม่พอใจไม่สบายใจความขุ่นเคืองใจเป็นอารมณ์ของทุกขติ คนที่ได้ก่อนคือตัวเรา เพราะวิญญาณนั้นปฏิทิตังในอารมณ์นั้นแล้ว มารดาบิดาเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ตอบแทนบุญคุณ เพราะว่า มีบุญคุณมากต่อบุตร ท่านบอกว่าแม้เราจะแบกแม่และพ่อเราเนี่ยด้วยบ่าสองข้าง ทำการนวดการอาบการดัดท่านอย่างดีแล้วท่านอุจจาระปัสสาวะรดเรา ตลอดทั้ง100 ปี บนบ่าของเราที่เราแบกไว้เนี่ย ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ มารดาบิดาของเราเลย แม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา เขากำลังเชื่อผีสางนางไม้เทวดาเราก็ดึงมาให้เชื่อตถาคต เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา นะยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ให้ท่านฝึกสละฝึกการละ นี่ข้อที่3ละ ข้อ4ก็คือยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ให้ท่านเห็นการเกิดการดับความไม่เที่ยง นะ อันเนี้ย4ข้อเนี่ย บุตรคนใดยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทาไล่ไป4ข้อนะ ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นี่การตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดและถูกต้อง คือทำอย่างนี้ด้วยการให้ธรรมะ4ประการแก่ท่าน เข้าใจไหม วิธีฝึกละความตระหนี่ของพระเจ้าคือแบ่งอาหาร อาหารคือคำข้าวในจานที่เรากำลังจะกินเนี่ย ก่อนกินเนี่ยพระเจ้าบอกให้แบ่ง นะ ตรงนี้จะเป็นการฝึกการละความตระหนี่แล้วก็ฝึกได้ เป็นการฝึกละความตระหนี่ <coughs> โยมดูในพระสูตรเนี่ย ในหนังสือเรื่องทาน พระองค์จะบอกว่า <coughs> ภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซหากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค นะ อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกแปลว่าผู้รับทาน ของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภค ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค เห็นนะ อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นเราจึงให้ฝึกการให้ทานก่อนบริโภค นะ แบ่งปันนะในวงอาหารเราเนี่ยแบ่งคนโน้นแบ่งคนนี้เป็นการละความตระหนี่ แล้วเราจะเห็นว่าบางทีเราไม่อยากแบ่งชิ้นใหญ่เราแบ่งชิ้นเล็กให้เขา เก็บชิ้นใหญ่ไว้อะไรอย่างนี้นะเราจะเห็นความหวง นะ นี่จึงเป็นการฝึกการละ ให้ทานกับอรหันต์ร้อยสู้ให้กับ พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระปัจเจกร้อยสู้ให้กับสัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้ และทานนั้นทั้งหมดเนี่ยสู้สร้างกุฏิวิหารไม่ได้ สร้างกุฏิวิหารนะ ก็ยัง สู้ การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งไม่ได้ เป็นสรณะไม่ได้ เห็นนะ โยมไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะทานที่โยมทำมาทั้งหมดนะสู้อันนี้ไม่ได้ และการที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสู้รักษาศีลห้าไม่ได้ ศีลห้าจึงเป็นมหาทานชั้นเลิศ การไม่ฆ่าสัตว์เป็นอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทานไม่มีประมาณ เป็นการให้ทานคือให้การไม่มีเวรไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน อย่างแก่สัตว์อย่างไม่มีประมาณ โยมไม่ต้องไปวิ่งปล่อยนกปล่อยปลาอะไรให้ยุ่งวุ่นวายในชีวิตมากมาย แค่โยมไม่ฆ่าสัตว์ สัตว์ทั้งหลายไม่ต้องล้มตายเพราะเราเป็นจำนวนมากมหาศาลทุกวันทุกเวลา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา เป็นมหาทานชั้นเลิศอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน แล้วการรักษาศีลห้าก็สู้การเจริญเมตตา ชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ ได้บุญมากกว่าทั้งหมดที่กล่าวมา เห็นนะ มหาศาล นี่เจริญเมตตา และการ เจริญ อนิจจสัญญา ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ สั้นกว่าสูดดมของหอมอีก ได้มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด นะ พระพุทธเจ้ามาสุดที่การเจริญอนิจจสัญญาคือเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงในโลกเนี่ย แม้เวลาลัดนิ้วมือ นั่นคือบุญอันยิ่งใหญ่ มากกว่าที่ บรรยายมาแล้วทั้งหมดเลย จริงๆในชีวิตประจำวันมีอนิจจสัญญา เกิดให้เราเห็นตลอดเวลา เช่นเราเคยอารมณ์ดีๆนะเพื่อนมา นินทาเราพัว เห็นไหมเสียงกระทบหู ขุ่นขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม อารมณ์ที่เคยเป็นปกติ เกิด โทสะขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเป็นคนที่ดูจิตอยู่คอยรักษาอารมณ์ให้เป็นอุเบกขาอยู่เฮ้ย โทสะเกิดมาได้ไงอ่ะเราระวังไม่ให้มันเกิดเห็นไหม เกิดละเกิดปรากฏละ เราก็รีบทิ้งละนันทิปุ๊บ กลับมารู้ลมหายใจ กลับมาสร้างอารมณ์อุเบกขาเฉยๆโทสะดับละ เห็นไหมถ้ามันจะไปใหม่ก็รีบทิ้งใหม่ ดึงกลับมา อย่าไปให้มันเสพอกุศลนาน เพราะยิ่งเสพนาน ยิ่งเกิดนิสัย ฝั่งไม่ดีคืออนุสัยใช่ไหม เราจะต้องไม่ให้นิสัยไม่ดีเกิดนาน เพราะมันจะนำพาเราไปในตำแหน่งผืนนาที่ไม่ดี เหมือนเมล็ดพืชปลิวไปในผืนนาที่ไม่ดีนั่นน่ะ เราเห็นอย่างเนี้ยเรียกเราเห็นอนิจจังแล้ว เรารักษาจิตอยู่เห็นจิตเปลี่ยนเฮ้ย เปลี่ยนอีกแล้ว เดินมาสักพักหนึ่งเพื่อนชมเราโอ้แต่งตัวสวยเนี่ยดีใจอีกแล้ว เห็นไหม ดีใจเกิดเอ๊ะเมื่อกี้คุณได้ยินเขานินทาโอ้อันนี้เขาชมเราดีใจแล้ว เสียใจดีใจเสียใจดีใจ วันวันหนึ่งกี่ครั้งเคยสังเกตไหม โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยถ้าใครเฝ้าสังเกตดีๆนะ วันวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อย นะเยอะมาก นั้นโยมต้องฝึกเลี้ยง อุเบกขาเลี้ยงความนิ่งๆของจิตไว้ นะ แล้วโยมจะเห็นชัดเห็นอนิจจสัญญาเห็นจิตเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เราจะรู้เลยว่าโอ้โหจิตเป็นอนิจจังเปลี่ยนตลอดเลย เนี่ยเห็นอนิจจสัญญาแล้ว
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ